สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูต่ายก็จะพาเด็กๆไปรู้จักกับประเทศเพื่อนบ้านของเราอีกหนึ่งประเทศค่ะ ซึ่งก็คือประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะ เรามาดูธงชาติของประเทศมาเลเซียกันนะคะ ธงชาติของประเทศมาเลเซียเนี่ยก็จะเป็นธงชาติริ้วยาวสีแดงสลับกับสีขาวนะคะ มีภาพดวงจันทร์และดาวบนธงสีน้ำเงินนะคะ ขนาดเล็กอยู่ด้านมุมซ้ายของมือค่ะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นแผนที่ตั้งนะคะ ประเทศมาเลเซียเนี่ยจะตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทยนะคะ มีพื้นที่ติดกับประเทศไทยเลยค่ะ แต่อยู่ทางภาคใต้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นภาษาค่ะ ประเทศมาเลเซียนะคะ จะใช้ภาษามาลายู หรือภาษายาวีในการติดต่อสื่อสารกันค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นพยัญชนะสำหรับการเขียนหนังสือของคนมาเลเซียนะคะ ต่อไปค่ะ และนี่นะคะก็คือเครื่องดนตรีของประเทศมาเลเซียค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูเครื่องแต่งกายกันนะคะ คุณครูแนะนำให้เด็กๆดูผู้ชายก่อนนะคะ ผู้ชายเนี่ยจะนุ่งสโรงนะคะ สีเขียวๆอะค่ะ เป็นเขาเรียกว่าสโรง แล้วก็ใส่ผ้าโพกศีรษะนะคะ ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะใส่เสื้อแขนยาวปล่อยชายไว้ด้านนอกนะคะ แล้วก็จะนุ่งเป็นสโรงปาเต๊ะค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ อ่า ต่อไปจะเป็นเรื่องของอาหารค่ะ อาหารประจำชาติของประเทศมาเลเซียนะคะ มีชื่อว่านาซิเลอมักค่ะ ก็จะเป็นข้าวนะคะ แล้วก็จะมีไข่ต้ม มีไก่ทอด มีผักต่างๆ ไว้รับประทานนะคะ หลังจากที่เรารู้จักอาหารไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาดูเงินของประเทศมาเลเซียกันค่ะ เห็นไหมคะว่าจะมีทั้งแบบธนบัตรและเหรียญ ซึ่งเงินของประเทศมาเลเซียเนี่ย เขาจะใช้เป็นริงกิตนะคะ ไม่ใช้บาทนะคะ ใช้เป็นริงกิต ต่อไปนะคะ เรามาดูสินค้าส่งออกของประเทศมาเลเซียกันเลยค่ะ ได้แก่ หนึ่ง เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า ตู้เย็น พัดลม เครื่องดูดฝุ่น ประเทศมาเลเซียส่งออกหมดเลยนะคะ ต่อไปก็คือ น้ำมันและแก๊สธรรมชาติค่ะ เนื่องจากว่าประเทศมาเลเซียนะคะ อยู่ติดกับทะเล ดังนั้นเขาจึงสามารถไปขุดเจาะหาน้ำมันมาขายได้นะคะ ต่อไปก็คือไม้แปรรูปค่ะ นะคะ แล้วก็เป็นน้ำมันปาล์มค่ะ ซึ่งน้ำมันปาล์มนะคะ ก็สามารถนำมาประกอบอาหารได้ค่ะ และสุดท้ายก็คือยางพารานะคะ เด็กๆคะ วันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศมาเลเซียกันไปแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้คุณครูก็ยังมีประเทศเพื่อนบ้านมาให้เด็กๆได้รู้จักกันด้วยค่ะ แล้วเรามาพบกันวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ